สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะยายหน่อยยายเล็กกับยายอ้วน
สวัสดีค่ะ ยายหน่อยค่ะ
พามาเก็บเห็ดค่ะ ที่เขาอังคารพุ่นน่ะค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อพุ่นเบิ่งพี่น้องเขามาหลายเรียงคิวกันเด้อค่ะนี่ ไปเด้อค่ะพี่น้องไปเบิ่งว่าเขาจะได้เห็ดกันจังไหนมีเห็ดบ่สิทันพี่น้องเพิ่นบ่มื้อนี้คนหลายคัก
คนบริการดีคณะกรรมการ
ยายหน่อยวางในก่อนเมื่อวานนี่ คนหลายคักกว่านี้ค่ะ
คน
เมื่อวานคนหลายคัก
รถ 100กว่าคันเกือบ รถมอเตอร์ไซค์อีก200หรือ 300
มา ก่อนที่
ถามเพิ่น
เปิดด้านกินข้าวก่อนค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ
ไปเลยครับ
ไปทั้งหมด
ไปค่ะพี่น้อง
เฮ็ดขอบคุณค่ะ
ขึ้นเขาอังคารกันค่ะพุ่นน่ะค่ะ ไปหาเห็ดกันค่ะ บอกคือว่าหลายคักหลายแน่แท้ พุ่นน่ะค่ะ วัดเขาอังคาร
แน่นอนกันแหละ ดิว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 ถูกไปแล้วกันแหละ
มื้อนี้พร้อมแล้วเนาะพร้อมลุย
เขาผู้เขาไปหลายแต่
ปลาไหลพุ่นทีมคณะนั่นพุ่นน่ะเป็นไดเนาะเซียนเห็ดทั้งหลายอิ้วสู้ไหมคะวันนี้ <laughs> ไปไปเอิ้นนั้นไม่เด้อ เออ พี่น้องคะหลายคักค่ะคนปานเอาบุญค่ะพุ่นนะ ฟังพุ่นกับพองกันค่ะ หลายคัก
เอาเตรียมตัวมันสิบ่ทันเขาไปแล้วเด้
โอ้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 ย ไปค่ะไปไกลไปไปค่ะ ไปค่ะพี่น้องคะ ไปลุยกันค่ะ
มาถ่ายคลิปอยู่นี่บ่ได้เห็นหมู่น่ะ
ลุง
เฮ้ย
เบิ่งนั้นเด้อ
ไป
มาไม่นี่
มา
โอ้ยตื่นเต้นค่ะค่ะสอนคนว่ายังดอกพี่น้อง
มื้อนี้บ่หลายปานใดมื้อนี้
โอ้นี่ขนาดบ่หลายบ่ค่ะนี่
มื้อนี้บ่หลาย
ป๊าด
จ้ะมันแห้งๆอากาศแห้งๆนะครับเห็ดมันก็งอกดีครับ
อ๋อค่ะ
ชื้นๆจริงมันก็บ่ค่อยงอกตัวใดหรอกครับ
อ๋อแม่นบ่ค่ะ
บอกคลิป
ว้ายเบิ่งค่ะเบิ่ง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  <laughs> มาค่ะไปเอาบุญนำกัน ยายเล็กพาไปชมค่ะ ไปแก้ไดเนาะป่ะดิ
โอ้ยตายกู
นะคะ ไปเบิ่งค่ะให้ได้พ่อ โอ้เห็นแต่ขาเห็ดพี่น้อง ห้อยเปิดเอาไปแล้ว เห็นมันปูกระดอกหน่อยโพดค่ะเอาบ่ได้ พอแล้วค่ะพี่น้อง เอ้ย เห็ดหยังล่ะนี่ สะสมไปเรื่อยๆค่ะ ยายหน่อยเอิ้นแสดงว่าพ้อเห็ด ป่าก็ฮกๆค่ะ ถือกล้องเร็วๆหน่อยเด้อ
นี่อีก
เห็ดอันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดหน้าขาวติ อันนี้เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก
นี่มาเอาดอกนี้
โอ้ ดอกนี้สวยค่ะ แก่นดีค่ะ ไปเห็ดหน้ามุม หน้ามุม ดอกนี้แก่นดี
หามุม โอ้ย เดี๋ยว มีแต่เชื้อเห็ดนะพงตัวนี้ เราเก็บมามื้อนี้
ว้าย พ้อแล้วค่ะ บัดนี้ สองดอกน้อยๆ ทางพุ้นเด้อพุ้น ขนาดทางพุ้นยังหลายคัก เบิ่งให้เบิ่งนำเพิ่น
มาเด้อค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะ
เป็นไดน้อทางนี้
นี่อยู่ในกระ
ป๊าด เบิ่งของเพิ่นค่ะ เบิ่งของข่อย <laughs> โอ้ย ข่อยบ่มีคำสิเว้า หาจังใดล่ะคะ บัดนี้พี่น้องเอ้ย
หาค่ะ หา หา
หาทำก็ยังนั่งได้คักแท้
หาเห็ดนะคะ
โอ้ ไม่ดีดีค่ะนี่ ต้องเคลียร์
นะคะนี่
ใส่ค่ะ
นี่ค่ะ ดอกนี้ค่ะ
โอ้ บานเทอเลยเลยพุ่น
ค่ะ
พุ่นคักพุ่น
หาเห็ดนำกันนะคะ ม่วน
ๆ ม่วนม่วนม่วน แต่ว่าข่อยซาหัวพาดไปตอนนี้ <laughs> เพราะว่าข่อยบ่ได้เฮ็ด
เขาสิช่วงนั้นไปได้ เบิ่งกระต่ายทุกคนทุกคนตัว
ผู้ใดล่ะเคลียร์เห็ดไว้พี่น้องเอ้ย บานเทอเวอร์อยู่ดิ เพิ่นกะพ้อกันเนาะจ้า ของยายเล็กกะ โอ้ย พ้อแต่ดอกเน่าๆ โอ้ เพิ่นว่าคนมันหลายโพดค่ะ เห็ดมันเริ่มสิวายแล้ว มาพ้อมื้อเห็ดสิวายเนาะจ้าพี่น้อง บ่เป็นหยังจ้า ได้มาเบิ่ง ได้มาเห็นสัมผัสบรรยากาศ แค่นี้ก็ดีใจแล้วจ้า เป็นไดน้อ น้องประมล เป็นได เพิ่นหาเซียนทั้งหลายเพิ่นได้เห็ด
ดอกบ่งามว่ะ
ใส่ มันอยู่จังไดแก่ใดเดี๋ยวนี้ป้าน้อยเอ้ย
ป้าน้อยใส่สิได้จักดอก เห็ดเป็นเห็ดมุนๆ เห็ดมุนๆ เห็ด
เซียน เซียนเขียว เซียนชมพู ท่านั้นก็เอิ้นหาแต่พ่อใหญ่พงษ์ พ่อใหญ่พงษ์ก็หาย โอ้ย
หายคือกันพวกเนี่ย
เออ
บ่ใช่หรอก เพราะว่าสิหาเห็ดนำห้องมั่งแม่ดอก
แม่น พอแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแร่ แม่นบ่ดอกค่ะ ยายเล็กก็เลย หายากยาก เบิ่งค่ะพี่น้อง อ่ะ ไปค่ะ ต่อ หาไปเรื่อยๆเนาะค่ะ มาหาเห็ดเป็นหมู่เลยเด้อจ้า หาไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ยายหน่อยเอิ้นหยังน้อนี่เนาะ ใส่ ไปก่อนนะ ยายหน่อยเอิ้นแล้วค่ะพี่น้อง สงสัยสิได้หลาย ถ่าก่อนเด้อ โอ้ย หมุนป่าไป ขาเห็ด ขาอันตั้งกล้องก็บ่มีพี่น้องเอ้ย พ้อหนาม พ้อหนาม โอ้ย ใส่ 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 ฝากก่อนค่ะ เว้าดังบ่ได้ เพิ่นสิได้ยิน อิหยัง
แม่นางปลาดุก
ว้าย ดอกใหญ่แท้ พุ่น พุ่น เบิ่ง เบิ่ง ดอกใหญ่คักเนาะ อุ้ย โอ้โห ค่ะ ใหญ่คัก อีกดอกหนึ่ง โอ้ แข็งดีเด้อ นะคะ นี่ค่ะ สองดอก เอาใส่ค่ะ เอาใส่ตะกร้าคนเก็บก็นำแน่เด้อ <laughs> คนพ้อเห็ดเอาจักสองดอกก็พอ คนเก็บเอาสามดอก
เห็ดนางปลาดุก เห็ดปลาไก่นะ
ปลาไก่ต้นแซ่บ
พอแล้วค่ะ อิหยังก่อป้าน้อย ดงเห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดอันนี้ โอ้ย มันนี่นี่นะ นี่ก็แม่น
เห็ดกอแดงบ่ เห็ดกอแดง
ว่าแม่นเห็ดน้ำหมาก ว่าแม่นบ่
บ่ บ่
โอ้
เห็ดน้ำหมากมันดอกบางตัว
ว้าย ปิ่นทองงางๆเลย นี่ค่ะ ถ่ายรูปก่อนนะคะ
หาโลดเฮา เอานี่ล่ะเฮา
เจอแล้ว ดอกสวย
ๆ อันนี้คือแม่นเห็ดน้ำหมากว่ะ สีแดงแป๊ดเลย
ใส่ๆ ยาย ยายใส่เบิ่ง
โอ้ ตาย ต้องเก็บเอา
เก็บตรงนี้ก่อน โอ้ย มันบ่มีขากล้อง มันก็เลยลำบาก ให้นี่แน่น้องเอ้ย
เห็นบ่ป้าอ้วน
ดอกมันปู เห็ดมันปูก็หลายอยู่ แต่ว่าดอกน้อยค่ะ เอามุดเอาดอกนี้ก่อนได้อจ้ะ โอ้ย หาเห็ดเป็นเวลาประมาณเท่าไหร่ ชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะ ได้ส่ำนี้แหละจ้ะ พักเซามีแฮงกินน้ำก่อน แต่ยายหน่อยเบิ่งแหน่ของยายหน่อย
บ่ได้ดอก
บ่ได้ มื้อนี้คนหลายโพด พุ้นแม่ป้าอ้วนทางพุ้นแล้ว
เห็ดมันไว แม่ป้าอ้วนก็ได้หลายเติบอยู่
ว้าย ค่ะ บัดนี้กลับกันแล้วเด้อจ้า ได้เห็ดผู้ละแกงน้อยๆ <laughs> ป้าอ้วน ยายอ้วนกับยายหน่อยเดินทางกลับแล้ว สงสัยจะได้ไปหาซื้อเห็ดอยู่ตลาด แวะซื้อเห็ดจีจี เอาไปนำค่ะ เฮ้ย เมื่อย เมื่อย เมื่อยจ้าพี่น้อง ไปค่ะ กลับบ้านจ้าบัดนี้ ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่ติดตาม มื้อนี้พ้อกันส่ำนี้ก่อน ยายน้อย อ่ะ สวัสดีค่ะเพิ่นน้อง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไปกันเด้อจ้า เจอกันค่ะ พุ้นละ ปีหน้าพุ้นติ <laughs> สวัสดีค่ะ